บทที่ 476 สวิธีอันฟื้นคืนสติ 3 วันนี้ในที่สุดข่าวการละโมบและบุ่มบ่ามอของเว่ยเยวียนจนทำให้ทหาร 80,000 นายต้องสละชีพในแผ่นดินศัตรูก็กระจายสู่หูประชาชน ประชาชนต่างตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างรุนแรง ใครๆก็บอกว่าอย่าสนับสนุนเผ่าปีศาจเผ่าปีศาจกินประชาชนของต้าฟ่งและยังคุกคามชายแดนทำไมต้องสนับสนุนเผ่าปีศาจเรื่องนี้คงทำให้บรรพบุรุษโกรธมากถึงได้ลงโทษเช่นนี้กระมังตอนนี้เป็นอย่างไรทหาร 80,000 นายเสียชีวิตทั้งหมดในช่วง 20 ปีมานี้ต้าฟ่งของพวกเราไม่เคยประสบกับความพ่ายแพ้เช่นนี้มาก่อน ถ้าถามข้าว่าเยวียนสมควรตายแล้วหากไม่ใช่เพราะเขาละโมบและบุ่มบ่ามอมิเช่นนั้นจะรบแพ้ได้อย่างไร ไอ้หัวขโมยที่สวรรค์สาปแช่งหัวหน้าขันทีเป็นพวกเด็กเล่นขายของหรอกหรือจักรพรรดิทรงหลงเชื่อคนชั่วเข้าแล้ว ไอ้สารเลวเว่ยกงเป็นคนที่พวกเจ้าสามารถสบประมาทได้ตามใจชอบงั้นหรือ หาก 20 ปีก่อนไม่มีขันทีท่านนี้พวกเจ้าจะมีวันที่สงบสุขอย่างตอนนี้งั้นหรือ มีคนชรายืนขึ้นแสดงความไม่พอใจ ตาแก่เจ้าไม่ได้ยินหรือว่าเยวียนคือขุนนางที่ทุจริตร้ายแรง คือใครบอกราชสำนักบอก ราชสำนักยังบอกอีกว่าไหวอ๋องคือวีรบุรุษและผู้ที่สังหารหมู่เมืองฉูโจวก็คือเผ่าปีศาจแล้วบทสรุปเล่า ข้าไม่เชื่อราชสำนักนานแล้วสู้เชื่อของเงินสอวิไม่ดีกว่าหรือ เสียงหัวเราะดังรอบด้าน หลังจากผ่านเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ฉูโจวประชาชนในเมืองหลวงแม้แต่ประชาชนทั้ง9รัฐของต้าฟ่งก็เกิดวิกฤตความเชื่อมั่นกับราชสำนักอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ของเงินสอวีก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ใช่หรือณพระราชวัง ขันทีชราย่างกรายเข้าไปด้านในและหยุดยืนที่ข้างเตียงก่อนจะโค้งคำนับและกล่าวกระซิบว่าฝ่าบาทท่านอสมูหอราชเลขาธิการขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ จักรพรรดิหยวนจิงที่กำลังหลับตาทำสมาธิตอบกลับอย่างสงบว่าข้าไม่ให้พบ ขันทีชรากล่าวเสริมด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าท่านอสมูหอราชเลขาธิการคุกเข่าอยู่ข้างนอกบอกว่าถ้าฝ่าบาทไม่ให้เขาเข้าเฝ้าเขาจะไม่ไปไหนพะยะค่ะ จักรพรรดิหยวนจิงยิ้มเยาะและไม่ได้ตอบโต้อะไร ขันทีชราไม่กล้าเกลี้ยกล่อมจึงทำได้เพียงยืนอยู่ข้างๆอย่างสงบ เวลาผ่านจากวินาทีเป็นนาทีจนกลายเป็นหนึ่งชั่วยามในพริบตาเดียวขันทีชราชำเลืองมองจักรพรรดิหยวนจิงที่กำลังนั่งสมาธิก่อนจะเดินย่องออกไปจากห้องบรรทม เมื่อเขาไปแล้วจักรพรรดิหยวนจิงก็ลืมตาและลุกขึ้นยืนอยู่กลางห้องบรรทมจากนั้นก็หมอบลงพลางแตะฝ่ามือไว้บนพื้น ไม่กี่วินาทีต่อมาจักรพรรดิหยวนจิงก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนของมังกรดังแว่วอยู่ที่ข้างหู ยังไม่พอยังไม่พอ จักรพรรดิหยวนจิงไม่ได้พูดแต่กลับมีเสียงดังออกมาจากภายในร่างกายของเขา รอคำแถลงพ่ายแพ้ต่อสำนักพ่อมดในวันพรุ่งนี้ก็เพียงพอแล้วจักรพรรดิหยวนจิงตรัสด้วยรอยยิ้ม อีกด้านหนึ่งขันทีชราออกมาจากห้องบรรทมเห็นร่างในชุดสีแดงเลือดนกกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ใต้บันไดสูง ท่านอสมูหอราชเลขาธิการท่านทำเช่นนี้ทำไมหรือ จะว่าไปแล้วสีหน้าของท่านและฝ่าบาทดูไม่สู้ดีนัก ขันทีชราโค้งตัวลงและกล่าวเกลี้ยกล่อมด้วยเจตนาดีว่า กลับไปเถอะขอรับทาสปรนนิบัติรับใช้ฝ่าบาทมาครึ่งชีวิต ทาสย่อมรู้จักนิสัยใจคอของฝ่าบาทเป็นอย่างดี ต่อให้ท่านนั่งคุกเข่าจนตายอยู่ตรงนี้ ก็สั่นคลอนการตัดสินพระทัยของฝ่าบาทมิได้ขอรับ สีหน้าของสมูหอราชเลขาธิการหวังเริ่มซีดขาว เปลือกตาของเขาปิดลงครึ่งหนึ่ง ราวกับเป็นลมได้ทุกเมื่อสามารถคุกเข่าได้ถึงหนึ่งชั่วยามในวัยนี้ พูดได้ว่าเขามีจิตตานุภาพที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง ข้าเข้าใจแล้วขอบใจกงกงมากที่เตือน แสงในดวงตาของสมูหอราชเลขาธิการหวังค่อยๆหรี่ลงเขาพยายามขยับร่างกายเพื่อลุกขึ้น แต่กลับเซล้มลงไปด้านข้าง ไอ้หยาท่านระวังด้วยขอรับสุขภาพร่างกายของท่านสมูหอราชเลขาธิการมีความสำคัญมาก หากเกิดอะไรขึ้นกับท่านใครจะมาช่วยแบ่งเบาความทุกข์กับฝ่าบาทเล่าขอรับ ขันทีชรารีบประคองเขาขึ้นมาทันที หวังเจิงเหวินถอนหายใจก่อนจะปัดฝุ่นบนร่างกายและจัดระเบียบเสื้อผ้า จากนั้นก็หันไปโค้งคำนับทางห้องทรงพระอักษรด้วยอารมณ์ลึกซึ้ง แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำบางอย่างที่ขันทีชราถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง หวังเจิงเหวินถอดหมวกขุนนางออกและวางลงบนขั้นบันไดอย่างเบามือ ตอนที่ลุกขึ้นยืนแววตาของเขาสว่างวาบ หวังเจิงเหวินลุกขึ้นและเดินจากไปอย่างรวดเร็วโดยไม่อาลัยอาวรณ์อีกต่อไป การไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็รู้สึกเบาสบายตัวไม่น้อย หอดูดาว รถม้าสองคันแล่นเข้ามาอย่างช้าๆทั้งหมดทำจากไม้จันสีแดงประดับตกแต่งขอบด้วยหยกและแพรต่วนสีทองอร่าม รถม้าหยุดลงที่ลานกว้างด้านนอกหอดูดาว ทหารรักษาพระองค์ที่คุมบังเหียนม้าพันดีทั้งสองตัวหยุดลงพร้อมกับรถม้า ประตูรถม้าเปิดออกหญิงท่านหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากรถม้าแต่ละคัน หญิงงามที่สวมชุดกระโปรงสีราบเรียบ ดูมีเสน่ห์และสูงส่งราวกับดอกบัวหิมะบนภูเขาน้ำแข็ง หญิงงามที่สวมชุดกระโปรงสีแดงเพลิง สวมมงกุฎหงส์ไฟขนาดเล็กและเครื่องประดับราคาแพงอย่างปิ่นหยกและไข่มุก ราวกับนกคีรีบูนที่สูงสักตัวหนึ่ง ความงามและเสน่ห์ของนางควบคุมเครื่องประดับหรูหราเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าหญิงที่มีความงามตามธรรมชาติแบบนาง คู่ควรกับการแต่งกายที่งดงามหรูหราอย่างยิ่ง องค์หญิงทั้งสองเข้าไปในหอดูดาว โดยทิ้งทหารรักษาพระองค์ไว้ด้านนอก ฮอหวายอชิงเจ้ามาแล้ว ชูชัยเวยรออยู่ที่ห้องโถงใหญ่ชั้นหนึ่ง เพื่อต้อนรับสหายคนสนิทด้วยความยินดี ยายตัวร้ายยกชายกระโปรงขึ้นและวิ่ง ตึงตึงตึง ขึ้นไปบนตึกโดยไม่สนใจภาพลักษณ์ขององค์การเป็นองค์หญิงแม้แต่น้อย แต่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวนางก็เพิ่งตระหนักได้จึงหันกลับมาถามว่าเขาอยู่ชั้นใด ชั้น7ชูชัยเวยตอบกลับและหยิบเนื้อแดดเดียวออกมาจากกระเป๋าหนังกวางขนาดเล็ก พลางพูดกับฮอหวายอชิงด้วยรอยยิ้มเบิกบาน กินไหม ฮอหวายอชิงส่ายหน้า ยายตัวร้ายกระทืบเท้ากล่าวว่ายังไม่นำทางไปอีก ชูชัยเวยนำทางองค์หญิงทั้งสองมาจนถึงชั้น7เมื่อผลักประตูเข้าไปก็ได้กลิ่นของยาตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้อง ดวงตากลมของยายตัวร้ายจับจ้องไปที่ชายที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงอย่างทันทีทันใด รูม่านตาดอกท้อถูกบดบังไปด้วยชั้นหมอกบางๆชั่วขณะ ทำไมเขายังไม่ฟื้นอีกเขายังอยู่ในอันตรายหรือไม่ ยายตัวร้ายกล่าวตะกุกตะกัก ฮอหวายอชิงไม่พูดอะไรและหันไปมองฉูชัยเวย ไม่รู้ว่าจะฟื้นเมื่อใดตอนที่เขาถูกส่งกลับมานับว่าเขาอยู่ไม่ไกลจากความตายจริงๆไม่มีส่วนใดของร่างกายที่สมบูรณ์ตอนที่ปกป้องเมืองเขาใช้วรยุทธ์ของลัทธิคงจื้อและประสบกับการสะท้อนกลับของวรยุทธ์นอกจากนี้แผลที่เอวก็เป็นปัญหามากผ่านมานานแล้วก็ยังไม่หายสนิท หญิงสาวตากลมแสดงสีหน้าโศกเศร้าและกล่าวอธิบายอีกว่าท่านอาจารย์บอกว่าเจตนาของเขาเผด็จการเกินไปฮอหวายอชิ่งถามว่าเจตนาของเขาคืออะไร ชูชัยเวยสายศีรษะท่านอาจารย์พูดแค่ว่าการทำร้ายผู้อื่นคือการทำร้ายตัวเองเอาทองไปรูกระเบื้อง เอาทองไปรูกระเบื้องฮอหวายอชิ่งรู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อย ตอนที่สอวิธีอันเลื่อนสู่ขั้นสี่เขาอยู่ในสภาพการแบบใดและมีสภาพจิตใจแบบใดที่ทำให้เขาก้าวมาถึงขั้นนี้ ยายตัวร้ายนั่งอยู่ข้างเตียงพลางกำผ้าเช็ดหน้าไว้ในมือและหลั่งน้ำตาออกมา นางอยากเรียกสอวิธีอันอยากเขย่าตัวปลุกเขาแต่ก็กังวลว่าการทำเช่นนี้จะไม่ดีสำหรับเขานางจึงทำได้เพียงร้องไห้ ยายตัวร้ายกล่าวสะอึกสะอื้นว่าเสด็จพ่อไม่ให้เขารับราชการแล้วแต่เขาก็ยังสู้สุดชีวิตเช่นนี้ชื่อเสียงของเว่ยเยวียนก็ถูกทำลายไปแล้วถ้าเขาตื่นมารู้จะโศกเศร้าเพียงใดเสด็จพ่อพระทัยดำเช่นนี้ได้อย่างไรถึงแม้ข้าจะไม่ชอบเว่ยเยวียนแต่ก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก เว่ยเว่ยกง ในขณะที่ยายตัวร้ายกำลังร้องไห้จู่ๆก็ได้ยินเสียงอันแหบแห้งดังมาจากด้านหลัง ยายตัวร้ายดีใจสุดขีดฮอหวายอชิ่งและฉู่ไฉเวยก็ถลาตัวเข้าไปใกล้เตียงเห็นสอวิธีอันที่ใบหน้าซีดเผือดริมฝีปากแห้งผากแต่เวลานี้ดวงตาทั้งสองข้างของเขาได้เปิดขึ้นแล้ว ไอหยาในที่สุดเจ้าก็ฟื้นแล้ว ฉู่ไฉเวยตะโกนด้วยความดีอกดีใจและกล่าวว่าข้าจะไปเอายาบำรุงมาให้เจ้า ใบหน้ารูปไข่เผยรอยยิ้มกว้างก่อนจะวิ่งออกไปจากห้องอย่างทันทีทันใด สอวี่ทีอันมององค์หญิงทั้งสองที่มีรูปลักษณ์ต่างกันด้วยความสงสัยก่อนจะเงียบครู่หนึ่งและกล่าวว่าข้าอยู่ที่สำนักโหราจารย์หรือ ยายตัวร้ายพยักหน้าอย่างรวดเร็วอืม แพรขนตายาวของนางเปียกปอนร่องรอยของสายน้ำตาทั้งสองข้างอาบอยู่บนพวงแก้มขาวผ่อง สอวี่ทีอันยิ้มให้นางก่อนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกดูเหมือนว่าหลี่เมี่ยวเจินจะช่วยเขากลับมาได้ ถึงแม้จะมีชีวิตรอดกลับมาแต่ก็ยังเสี่ยงเกินไปตลอดช่วงนี้ข้าน่าจะกระโดดไปที่ด่านประตูนรกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขากล่าวด้วยใจจริง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คิดจะฆ่าหนูเอ๋อเฮ่อเจียท่ามกลางกองทัพทหารนับพันอันดับแรกเขาต้องทะลวงผ่านกองทัพทหารไปให้ได้ก่อนหลังจากนั้นถึงจะฆ่ายอดฝีมือขั้นสี่ของระบบคู่ท่านนี้ได้ลำพังจุดนี้เพียงจุดเดียวก็ไม่ใช่เรื่องที่ยอดฝีมือขั้นสี่ของระบบใดๆจะรับมือได้ อันดับต่อมาหนูเอ๋อเฮ่อเจียฝึกฝนระบบพ่อมดมีวิธีการควบคุมมากมายดาบเดียวตัดฟ้าดินรุ่นหยกแตกของเขาไม่สามารถฟันเข้าได้ด้วยเหตุนี้เขาจึงจำเป็นต้องใช้แก่นปราณของหลี่เมี่ยวเจินมาคุ้มครอง สุดท้ายวิธีการใช้วรยุทธ์ลัทธิขงจื้อก็เป็นประเด็นสำคัญเช่นกันเขาใช้วรยุทธ์ลั่นประกาศสิทธิ์เพื่อแลกกับสถานะสูงสุดชั่วคราวความจริงมันแข็งแกร่งกว่าจิตเดิมถึง10 เท่าแต่สิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนนั้นน้อยกว่ามาก ตอนแรกเขาเกือบไปอย่างหมดหวังโชคดีที่บุตรของโชคชะตาควรแค่แก่การได้รับความช่วยเหลือมีเทพธิดานักรบแห่งนิกายสวรรค์อยู่ข้างกายพอดี และครั้งนี้เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ตายคาที่ มิเช่นนั้นสิ่งที่เขาเห็นเมื่อลืมตาจะไม่ใช่ยายตัวร้ายและฮอหวายอชิงแต่เป็นหมอตำแยและพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดในชาติหน้า หลังจากนั้นไม่นานฉู่ไฉเวยก็เดินกลับมาพร้อมกับถาดไม้ที่เต็มไปด้วยขวดและเหยือกต่างๆ เจ้าฟื้นก็ดีแล้ว เจ้าฟื้นขึ้นมาได้ก็แสดงว่าพลังทั้งสองที่ลบล้างพลังชีวิตเจ้าได้สลายไปอย่างสมบูรณ์แล้ว ด้วยร่างกายและพลังขั้นสี่ของเจ้าในตอนนี้ เจ้าน่าจะฟื้นตัวในอีก2-3 วัน ฉู่ไฉเวยมีความสุขอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่สอวี่หนิงเยี่ยนได้รับบาดเจ็บสาหัสและนอนอยู่บนเตียง จิตใจของนางหดหู่ทุกวันกินไม่ได้นอนไม่หลับมื้อหนึ่งกินข้าวได้แค่2 ชามจนซูบผอมลงตอนนี้สอวี่หนิงเยี่ยนฟื้นแล้วนางก็สามารถเพลิดเพลินกับอาหารได้อย่างมีความสุขอีกครั้ง โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาอีก เขากินยาลูกกลอนจำนวนหนึ่งภายใต้การแนะนำของชูชัยเวยความรู้สึกอุ่นกระจายไปทั่วช่องท้อง พลังปราณที่ถูกปิดกั้นเริ่มไหลเวียนอีกครั้ง สีหน้าก็ดูมีสีสันขึ้นมากยิ่งไปกว่านั้นความรู้สึกหิวโหยก็ยังสลายไปอีกด้วย เขาดื่มน้ำอุ่นที่ยายตัวร้ายส่งมาให้ และลุกขึ้นนั่งบนเตียงภายใต้การปรนนิบัติของนางโดยมีหมอนหนุนหลังอยู่ที่หัวเตียง เมื่อครู่ข้าได้ยินองค์หญิงหลินอันตรัสถึงเว่ยกง หลินอันหันไปมองฮอหวายอชิงอย่างทันทีทันใดด้วยท่าทางลังเลฮอหวายอชิงครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวเสียงเบาว่าฝ่าบาทไม่ยอมประทานชื่อหลังมรณกรรมให้แก่เว่ยกง แม้จะมีก็อาจจะเป็นชื่อมรณกรรมที่เสื่อมเสีย ยายตัวร้ายที่หัวใจแขวนอยู่ที่สอวิชีอันในขณะนี้ไม่ทันสังเกตว่าคำที่ฮอหวายอชิงใช้เรียกเสด็จพ่อคือคำว่าฝ่าบาท ชื่อมรณกรรมที่เสื่อมเสียคือชื่อมรณกรรมที่มีความหมายไม่ดีสำหรับข้าราชบริพารในยุคสมัยนี้ ชื่อมรณกรรมคือบทสรุปสุดท้ายของความสำเร็จที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ชื่อมรณกรรมที่เสื่อมเสียเท่ากับตราหน้าว่าเยวียอนว่าเป็นคนเลวซึ่งจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์แต่ละทิ้งชื่อเสียงอันเลวร้ายตราบนานเท่านานฮอหวายอชิงบอกเล่าเรื่องราวตลอด2-3 วันที่ผ่านมาให้สอวิชีอันฟังอย่างละเอียด อยู่เหนือความคาดหมายแต่กลับอยู่ในขอบเขตของเหตุผลสอวิชีอันกล่าวอย่างสงบก่อนจะเงียบลงอีกครั้ง หลังจากผ่านไปนานเขาก็กล่าวอีกว่าเว่ยกงตายที่เมืองจิ้งซานซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากดีกว่าตายด้วยน้ำมือคนของตนเองแต่ถ้าเขาไม่ตายไอ้พวกระยำเหล่านั้นก็คงไม่กล้าทำอะไรกับเขาเมื่อมองย้อนกลับไปชีวิตของเขาช่างน่าสงสารยิ่งนักภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อวีโจตอนเด็กครอบครัวของเขาก็ถูกสำนักพ่อมดสังหารหมู่ครั้นบากหน้าไปขออาศัยตระกูลของเพื่อนที่เมืองหลวงก็ดันไปตกหลุมรักแม่นางของตระกูลนั้นเมื่อหนีตามกันไปไม่สำเร็จเขาก็ถูกตอนให้ปราศจากความรู้สึกทางเพศการเห็นหญิงผู้เป็นที่รักแต่งงานเป็นสะใภ้ของตระกูลอื่นส่วนตนเองก็ยังต้องปกป้องอยู่เคียงข้างนางสำหรับผู้ชายนี่เป็นความอัปยศอดสูอันยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดชีวิตของเขาไร้บุตรไร้ญาติสุดท้ายยังจะปฏิบัติกับเขาเช่นนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง ดวงตาของสอวี่ชีอันแดงก่ำเขาฝืนยิ้มและกล่าวว่าฮอหวายอชิงท่านช่วยเล่าคดีของเจินเต๋อและเรื่องของเว่ยกงให้ฉู่หยวนเจินฟังอย่างละเอียดแทนข้าทีถามเขาว่าอยากกลับเมืองหลวงก่อนวันพรุ่งนี้หรือไม่ เขามองหลินอันอีกครั้งพลางจับมือเล็กๆของนางและออกแรงบีบเล็กน้อยองค์หญิงช่วยประคองข้าที โอ้ หลังจากหลินอันฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ดูเหมือนจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างมีเพียงเรื่องเดียวที่ชัดเจนที่สุดคือตอนนี้เขากำลังเศร้าอย่างมาก สอวี่ชีอันยกผ้าห่มและลุกขึ้นไปนั่งที่โต๊ะก่อนจะหยิบพู่กันขึ้นมาเขียนจดหมาย หลังจากนั้นไม่นานเมื่อเขียนจดหมายเสร็จแล้วเขาก็ใส่มันลงในซองและหันไปมองฉูไฉเวยเมี่ยวเจินยังอยู่ที่หอดูดาวหรือไม่ เมี่ยวเจินยายตัวร้ายขมวดคิ้วเล็กน้อยนางคิดว่าชื่อสั้นๆเช่นนี้ดูสนิทสนมมากเกินไปได้ยินแล้วรู้สึกไม่สบายใจสักนิด อยู่ข้าจะไปเรียกนางให้เจ้าเองฉูไฉเวยออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว เวลานี้หลี่เมี่ยวเจินกำลังนั่งสมาธิอยู่ในห้องนอนของตนเองเมื่อได้ยินว่าสอวิธีอันฟื้นแล้วก็รีบมาด้วยความดีอกดีใจอย่างยิ่งเมื่อผลักประตูเข้าไปก็พบกับองค์หญิงทั้งสองที่มีรูปลักษณ์งดงามดุจนางฟ้า จอมยุทธหญิงนกนางแอ่นเหินเก็บความดีใจไว้เป็นอย่างดีและมองสอวิธีอันที่นั่งอยู่ที่โต๊ะด้วยสีหน้าสงบก่อนจะพยักหน้ากล่าวว่าฟื้นก็ดีแล้วเรียกหาข้าด้วยเรื่องอะไรหรือ สอวี่ทีอันส่งซองจดหมายให้นางและกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่าช่วยข้าส่งจดหมายนี้ให้บรรพชนของกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธเขาอยู่บนภูเขาด้านหลังกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธประตูหินที่มีเฉวิยนรงคอยอารักขาตอนที่เจ้าไปจำให้ดีว่าต้องมอบให้เขากับมืออย่ายืมมือคนอื่นเด็ดขาดรวมทั้งชาวชิงหยางผู้นำกลุ่มคนปัจจุบันด้วยจำไว้ว่าต้องมอบให้เหล่าเหมิงจูกับมือแค่บอกชื่อของข้าก็พอแล้วชาวชิงหยางจะพาเจ้าไปพบเขา ข้าอ่านได้หรือไม่เทพธิดานิกายสวรรค์ถามอย่างตรงไปตรงมา เจ้าคิดว่าควรหรือไม่ล่ะ สวีทีอันส่ายศีรษะอย่าอ่าน โอ้หลี่เมี่ยวเจินพยักหน้าและหมุนตัวเดินออกไปจากห้อง สวีทีอันมององค์หญิงทั้งสองก่อนจะวางมือทั้งสองข้างลงบนขอบโต๊ะและลุกขึ้นยืนอย่างอ่อนแรงองค์หญิงทั้งสองโปรดรอสักครู่ข้าจะไปพบท่านโหราจารย์ บทที่ 477 เปิดโปงแผนการร้าย สวีทีอันสวมเสื้อคลุมขึ้นไปยังแท่นแปดทิศคนเดียว ลมฤดูใบไม้ผลิที่เปล่าเปลี่ยวราวกับมีดเล็กบางๆแทงเข้าที่หนังหน้า เขาเห็นด้านหลังนักบุญอุปถัมภ์ต้าฟ่งท่านนี้อีกครั้งแตกต่างจากท่านั่งที่สบายๆในอดีตที่ผ่านมาครั้งนี้ท่านโหราจารย์ยืนมือไขว้หลังอยู่ริมแท่นแปดทิศและมองไปทางพระราชวัง ความปรารถนาของเจ้าคืออะไรท่านโหราจารย์กล่าวถาม การเป็นหยกที่แตกละเอียด สวีทีอันตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา หยกที่แตกละเอียด ท่านโหราจารย์คิดทบทวนสองคำนี้อย่างช้าๆพลางพยักหน้าและยิ้มเล็กน้อยลักษณะที่ตรงกันของดาบเดียวตัดฟ้าดินไม่เสียเปล่าที่ข้าส่งเคล็ดลับนี้ให้ถึงมือเจ้า เท่าเหรียญปากผีคนนี้นี่สวีทีอันคาดเดาถึงเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ยังคงรับการยืนยันจากท่านโหราจารย์เสียก่อน ท่านโหราจารย์กล่าวอีกเจ้าทราบที่มาของดาบเดียวตัดฟ้าดินหรือไม่ สวีทีอันส่ายหน้า เขามาจากทหารขั้นหนึ่งทหารขั้นหนึ่งท่านนั้นพยายามใช้มีดที่อยู่ในมือทะลวงคุกแห่งสวรรค์และมนุษย์จากนั้นเขาก็หายสาบสูญไปท่านโหราจารย์กล่าวอย่างยิ้มยิ้ม เช่นนั้นก็หมายความว่าเขาใช้อาวุธผิดประเภทเปลี่ยนเป็นขวานไม่แน่เขาอาจจะทำสำเร็จก็เป็นได้แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้สวีทีอันยังคงทนไม่ไหวที่จะสบถในใจ ทหารขั้นหนึ่งชื่ออะไรหรือขอรับ เขาฉวยโอกาสเติมเต็มความรู้ถามความสงสัยที่อยู่ใต้ก้นบึ้งของหัวใจออกไป ท่านโหราจารย์ส่ายหน้าช่วงนักปราชญ์ขงจื๊อแบ่งแยกเขตแดนปีนั้นระบบใหญ่ถูกแบ่งเป็น9ขั้นตรงที่ทหารขั้นหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เว้นว่างไว้และไม่มีชื่อสิ่งที่น่าสนใจก็คือทหารขั้นสูงสุดของระบบนักปราชญ์ขงจื๊อตั้งชื่อว่าเทพยุทธ สิ่งที่ยิ่งน่าสนใจไปกว่านั้นอีกมาจากบทสรุปสมัยเทพและปีศาจทหารขั้นหนึ่งแม้จะหายากแต่ในประวัติศาสตร์อันยาวนานนับแสนปีมักจะมีออกมา1-2 คนเสมอมีเพียงเทพยุทธเท่านั้นที่ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน ช่างน่าสนใจเสียจริงขั้นสูงที่เคยปรากฏออกมานักปราชญ์ขงจื๊อเว้นว่างไว้และไม่เคยมีขั้นสูงสุดปรากฏออกมานักปราชญ์ขงจื๊อกลับให้ชื่อขนานนามว่าเทพยุทธเครื่องหมายคำถามปรากฏขึ้นในสมองของสวีทีอัน ขณะเดียวกันเขาก็ไตร่ตรองว่าเหตุใดท่านโหราจารย์จึงมอบดาบเดียวตัดฟ้าดินให้แก่เขาคงไม่คาดหวังให้เขาเปิดกรงแห่งสวรรค์และมนุษย์ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวกระมัง ข้าไม่ใช่ผานกูเสียหน่อยเขาบ่นในใจกล่าวช่วยเล่าเรื่องของเจินเต๋อให้ฟังได้หรือไม่ขอรับ ข้ามีหอลายจุดที่ยังสงสัย กล่าวถึงเขาทำไมหมดอารมณ์ ท่านโหราจารย์ส่ายหน้าอารมณ์เหมือนคนที่เดินอยู่บนถนนแล้วเหยียบเข้ากับหมาส่งเสียงสบถบัดซบ จากนั้นก็เดินจากไปอย่างหัวเสีย ท่านโหราจารย์สะบัดมือยาเม็ดสีขาวคุณเม็ดหนึ่งลอยอยู่ตรงหน้าสอวิชีอันกินยาเม็ดนี้แล้วบาดแผลของเจ้าจะหายในไม่ช้า สอวิชีอันรับยามาและกลืนลงไปเดินไปข้างหน้า2-3 ก้าวกล่าวท่านโหราจารย์ข้ามีคำขอเพียงหนึ่งข้อจะร้องขอจากท่าน สำนักอวินลู่ แสงสว่างส่องระยิบระยับร่างในชุดขาวร่างหนึ่งพาดวิชีอันมายังเชิงเขาร่างในชุดขาวหันหน้าไปทางบันไดหินและหันท้ายทอยมองไปยังสอวิชีอัน ขอบคุณศิษย์พี่หยางอย่างมาก สอวิชีอันแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจกล่าวว่างๆเชิญท่านไปดื่มสุราที่หอคณิกา ไม่จำเป็นหยางเชียนเฮวนส่งเสียงไม่พอใจร่างนั้นหายวับไม่เจอตัวแล้ว ไม่นานเขาก็ปรากฏแอวบกลับมาอีกครั้งท้ายทอยจ้องสอวิชีอันอย่างแผดเผาหากเจ้าตามหาคณิกาของสำนักสังคีตที่ป่วยระยะสุดท้ายคนหนึ่งพบข้าจะพิจารณาดู เหตุใดต้องเป็นคณิกาของสำนักสังคีตที่ป่วยระยะสุดท้ายสอวิชีอันยากที่จะเข้าใจไปชั่วขณะหนึ่งนึกไม่ถึงเลยว่าศิษย์พี่หยางจะมีนิสัยที่แปลกประหลาดเช่นนี้ เขาชื่นชอบการฝังเข็มให้กับแม่นางหรือ หยางเชียนเฮวนเห็นเขาไม่พูดก็ถือว่าเขาตอบตกลงแล้วเขาเอียงศีรษะไปข้างหลังสองครั้งเป็นการพยักหน้าจากนั้นก็หายไปอีกครั้ง ศิษย์พี่หยางมักจะเป็นคนแปลกประหลาดและสมองกลับทางแตกต่างจากคนทั่วไปเสมอสอวิชีอันบ่นพึมพำ ครั้นคิดถึงนักเล่นแร่แปรธาตุบางท่านที่รังแต่จะสร้างเรื่องทุกวันเจ้าแมลงวันขี้ขลาดที่น่าสงสารบางท่านหรือนักชิมบางท่านหัวใจของเขาก็สงบนิ่งดังสายน้ำไปชั่วขณะ สอวิชีอันเงยหน้าขึ้นมองไปยังยอดเขาและปีนขึ้นเขาอย่างช้าๆเขาเพิ่งมาถึงไหล่เขาพอหันกลับไปก็เห็นผู้เฒ่าระดับกำเนิดปราชญ์สวมชุดขงจื้อที่ซักจนซีดขาวผมหงอกสีขาวยุ่งเหยิงนั่งอยู่ในศาลาข้างขั้นบันไดหิน ท่านเจ้าสำนักเจ้ามาแล้วหรือเจ้าโสวยิ้มพลางกล่าว สอวิชีอันไม่รับมุกนั่งลงที่ข้างบันไดหินคิดไปคิดมาพลางถามท่านเจ้าสำนักทราบเรื่องราวของอดีตจักรพรรดิเจินเต๋อหรือไม่ เจ้าโสวเงียบไปสักพักก่อนการนำทัพเว่ยเยวียนเคยกล่าวถึงเรื่องนี้กับข้าตอนนั้นเขาไม่แน่ใจ เว่ยกงสำหรับสิ่งนี้ไม่นึกเลยว่าจะรู้ดีแก่ใจอยู่แล้ว แม้จะไม่มีการนำทัพแต่ก็ไม่มีการคาดเดาที่สอดคล้องกัน และแม้จะเป็นเช่นนี้เขายังคงไปตามทางของเขาเองเพื่อโจมตีที่แท่นหลักปิดผนึกเทพอู เขาเคยบอกไว้ในจดหมายเรื่องนี้พัวพันไปถึงความลับบางเรื่องที่เป็นขั้นสุดยอด สวีทีอันกล่าวอย่างใคร่ครวญเหตุใดเว่ยกงต้องปิดผนึกเทพอูด้วยเล่าขอรับ เจ้าโสวไม่ได้ตอบเขาตามตรง เจ้าเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้ากู่ที่ลือกันในเผ่าพันธุ์กู่ของซินเจียงตอนใต้หรือไม่ สวีทีอันขมวดคิ้วในความคิดนึกถึงที่ลี่นาเคยกล่าวไว้ปรากฏขึ้นมาทันที คำทำนายผู้เผยพระวจนะของเทียนกู่ เทพเจ้ากู่ไม่ช้าก็เร็วจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ ถึงเวลานั้นจะนำหายนะที่คาดไม่ถึงมาสู่อาณาจักรจิวโจ และทำให้ทั้งจิวโจกลายเป็นอาณาจักรของกู่ สวีทีอันมีท่าทีตื่นกลัวตอนนี้เขาทราบดีว่าเทพอูก็ถูกนักปราชญ์ของจื้อปิดผนึก ขณะเดียวกับเทพเจ้ากู่ที่ถูกนักปราชญ์ปิดผนึกเช่นกัน เช่นนั้นหากอิงตามตำนานของเทพเจ้ากู่มาตีความแล้ว การที่เทพอูเปิดผนึกจะเป็นการนำมาซึ่งภัยพิบัติที่คล้ายกันหรือไม่ นี่ก็คือเหตุผลที่เว่ยกงแม้จะเสี่ยงชีวิต ก็ต้องปิดผนึกเทพอูให้ได้อย่างนั้นหรือ สวีทีอันหายใจเข้าลึกๆพลางถามกลับ ท่านรู้จักเจินเต๋อดีแค่ไหนขอรับ ข้าอาศัยอยู่อย่างสันโดษและบำเพ็ญตนในภูเขาชิงหยุนเป็นเวลาหลายปี เรื่องของอดีตจักรพรรดิทราบไม่เยอะ แม้ว่าเยวียนตระหนักว่าเจินเต๋ออาจยังมีชีวิตอยู่ ทว่าเขายังไม่ทันได้ตรวจสอบ เจ้าโสวหยุดสักพักพลางกล่าววิเคราะห์ แต่พวกเราอิงตามพฤติกรรมของเขาก็สามารถเดาจุดประสงค์ได้ในระดับหนึ่ง สวีทีอันโบกมือ ความเข้าใจของข้าที่มีต่อเขาบางทีอาจจะลึกซึ้งมากกว่าท่านเป้าหมายทั้งหมดของเจินเต๋อต่างก็เพื่อความเป็นอมตะหรือไม่น่าจะเป็นจักรพรรดิที่เป็นอมตะคนหนึ่ง เว่ยกงเคยบอกข้าว่าสงครามอาจเขย่าโชคชะตาและมีผลกระทบต่อประเทศได้ ยิ่งพ่ายแพ้ต่อการสู้รบมากเท่าใด โชคชะตาก็ยิ่งเปลี่ยนเป็นรุนแรงมากเท่านั้น จนกว่าประเทศจะล่มจม เหตุผลเข้าใจไม่ยากประเทศพ่ายแพ้สงครามผู้คนล้มตายและดินแดนถูกรุกรานนานเข้าประเทศคงล่มจมอย่างแน่นอน เจ้าโสวพยักหน้าพลางต่อหัวข้อ ดังนั้นเจินเต๋อสมร่วมรวมคิดกับสำนักพ่อมดสังหารเว่ยเยวียน พยายามทำให้กองทัพ100,000 นายแหลกสลายตายทั้งกองทัพ ก็เพื่อลบล้างโชคชะตาของต้าฟง การที่กองทัพใหญ่ของเหยียนทั้งสองล้อมโจมตีแดนนอวีอย่างไม่สมเหตุสมผล ขณะเดียวกันการสังหารหมู่เซียงโจ จิงโจและอวีโจก็เพื่อลบล้างโชคชะตาของต้าฟง ตอนนี้เขาไม่ยอมให้ชื่อมรณกรรมกับเว่ยเยวียน จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาไม่ใช่แค่ชื่อมรณกรรมเท่านั้น แต่เขาต้องการหยิบยืมเพื่ออธิบายลักษณะของสงครามนี้ว่าเป็นความล้มเหลว สนามรบนี้ต้าฟงต่อสู้แพ้แล้วกองทัพใหญ่100,000เกือบจะแหลกสลายทั้งกองทัพ แค่ประกาศให้ใต้ล่าได้รับรู้ประชาชนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง นี่ถือเป็นการเขย่าโชคชะตาของประเทศด้วยเช่นกัน สวีทีอันพยักหน้าจุดนี้ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจ เขามองเจ้าสำนักขมวดคิ้วแน่น ข้ามีข้อสงสัยหนึ่งอย่างแต่ก่อนหน้านั้นข้าต้องถามคำถามเสียหน่อย เป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำให้โชคชะตาอ่อนแอลงในระดับหนึ่ง ก็จะสามารถหักล้างกฎแห่งสวรรค์และมนุษย์ที่ว่าเสริมโชคชะตาให้แก่ร่างกายไม่สามารถมีอายุที่ยืนยาวได้ ข้าเข้าใจว่าเจ้าต้องการจะกล่าวอะไร หากโชคชะตาเจือปนในปริมาตรที่น้อยก็ไม่ถูกคุมขังตามกฎของสวรรค์และมนุษย์ แต่สำหรับเจินเต๋อแล้วอาจไม่ยกเว้นจะล่มต้าฟ่งทั้งประเทศมิฉะนั้นเขาจะยังเป็นราชาของประเทศ เช่นนั้นอายุขัยของเขาจะถึงจุดจบอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ไม่อาจมีอายุยืนยาวกว่าคนทั่วไป เจ้าโสวตอบด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างหนักแน่น เช่นนี้นี่เองเช่นนั้นการคาดเดาเกี่ยวกับโชคชะตาที่อ่อนแอลงอย่างไม่สิ้นสุด และการทำลายกฎของสวรรค์และมนุษย์ของข้านั้นก็ไม่ถูกต้องสวิชีอันขมวดคิ้วถาม ในเมื่อเป็นเช่นนี้เขากำลังพยายามทำอะไรกันแน่ สมาชิกราชวงศ์มีโชคชะตาทุกคนเจินเต๋อมีฐานะเป็นถึงจักรพรรดิโชคชะตายิ่งใหญ่ที่สุดเขาต้องการยึดครองประเทศและกำจัดเผ่าพันธุ์เพื่อสลัดพันธนาการของโชคชะตาหรือ แต่นี่ขัดแย้งกับความกระหายและอาลัยอาวรณ์ในอำนาจที่จักรพรรดิหยวนจิงแสดงออกมา ทั้งสองเข้าสู่ความเงียบในทันทีและไม่กล่าวอะไรอีก ไม่กี่นาทีต่อมาเจ้าโสวก็กล่าวข้าพอจะเดาได้อย่างหนึ่ง สวีชีอันรีบนั่งหลังตรงทันทีแซงทำท่าเหมือนกับฟังการบรรยายเชิญท่านกล่าว เจ้าโสวกล่าวอย่างช้าๆเจินเต๋อกับสำนักพ่อมดร่วมมือกันสังหารเว่ยเยวียนก่อนอื่นก็เพื่อลบล้างโชคชะตาของต้าฟ่งภายหลังก็เพื่อปกป้องเทพอูทั้งสองฝ่ายได้รับสิ่งที่ต้องการจากความร่วมมือนี้ เช่นนั้นหลังจากสำนักพ่อมดส่งทหารล้อมโจมตีด่านนอวิหยางด้วยท่าทีที่เร่งด่วนอย่างยิ่งนี่เพราะเหตุใดกันเล่า หากเป็นเพียงการแก้แค้นต้าฟ่งด้วยสภาพที่น่าเวทนาของสำนักพ่อมดในตอนนี้การพักรบถึงเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดที่สุด ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เป็นเรื่องธรรมดาในเรื่องการทหารการแก้แค้นสามารถทำได้ทุกเมื่อไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตถึงเช่นนี้หากเป็นเพื่อพันธมิตรหรือคำสัญญาเหอระหว่างทั้งสองมีเพียงผลประโยชน์ไม่คุยกันเรื่องความรู้สึก สวีชีอันดวงตาเปล่งประกายรู้สึกเลือนรางเหมือนนึกอะไรบางอย่างออกหนึ่งในนั้นจะต้องมีสิ่งล่อใจที่สำนักพ่อมดไม่สามารถปฏิเสธได้ เจ้าโสวเผยสีหน้าราวเด็กมีอนาคตที่สามารถสั่งสอนได้ออกมากล่าวต่อ อิงตามที่เจ้ากล่าวเป้าหมายของเจินเต๋อคือกลายเป็นจักรพรรดิที่มีอายุยืนยาวเช่นนั้นมีวิธีใดกันแน่ที่ทำให้เขาสามารถเป็นจักรพรรดิทั้งสามารถมีอายุยืนยาว พวกเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเจ้าอาจจะเกิดความเข้าใจก็ได้ เจ้าคงเข้าใจโครงสร้างการปกครองของสามก๊กที่เกี่ยวข้องกับสำนักพ่อมดกระมัง เป็นเมืองหลวงที่ระบอบเทวธิปไตยอยู่เหนืออำนาจของจักรพรรดิสวิธีอันเข้าใจแน่นอนอยู่แล้วตอบกลับ เจ้าผู้ปกครองแคว้นของพวกเขาควบคุมอำนาจทางทหารเหล่าข้าราชบริพารควบคุมอำนาจการเมืองเหนือทั้งสองมีปรมาจารย์พลังจิตขั้นสามคอยรักษาสมดุลแต่มักจะไม่แทรกแซงทางการทหารและการเมือง เจ้าโสวยืนขึ้นเดินออกจากศาลามองไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือกล่าวอย่างเชื่องช้าความจริงแล้วกษัตริย์ของสามก๊กคือข้าราชบริพารศูนย์กลางที่แท้จริงคือเมืองจิ้งซานจักรพรรดิที่แท้จริงน่าจะเป็นซ่าหลุนอากูพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่าซ่าหลุนอากูมีชีวิตอยู่หลายพันปีแล้ว ตูม ราวกับสายฟ้าฟาดเข้าใส่หัวสมองของสอวิชีอันผ่าจนเขาตกตะลึงจนตาค้างผ่าจนเขาตัวสั่นไปทั้งตัว ซ่าหลุนอากูเป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้นำสูงสุดของเมืองจิ้งซาน หลายพันปีแล้วที่เทพอูถูกปิดผนึก เขาถึงเป็นผู้ตัดสินใจที่แท้จริงของสำนักพ่อมด และสถานะก็เทียบเท่ากับจักรพรรดิในราชสำนักที่ราบภาคกลาง และซ่าหลุนอากูเป็นยอดฝีมือขั้นหนึ่งที่หลงเหลือมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน ความหมายของเจ้าสำนักคือเจินเต๋อคิดจะเลียนแบบซ่าหลุนอากู ไม่คิดจะกลายเป็นซ่าหลุนอากูคนที่สอง ความตกใจที่อยู่ในดวงตาของสอวี่ชีอันค่อยๆเก็บลงน้ำเสียงเปลี่ยนเป็นสงบนิ่ง ถูกต้องเพียงแค่ให้ต้าฟ่งกลายเป็นประเทศบริวารของสำนักพ่อมด เขาก็จะสามารถกลายเป็นซ่าหลุนอากูคนที่สองได้ ซ่าหลุนอากูดูแลสามก๊กตะวันออกเฉียงเหนือ เจินเต๋อเขาสามารถดูแล13โจของที่ราบกลาง เขายังคงเป็นจักรพรรดิข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวอยู่คือบนหัวมีเทพอูเพิ่มมาหนึ่งท่านเท่านั้น แต่เทพอูถูกปิดผนึกแล้วไม่มีใครสามารถทำให้เขาสมดุลได้ แม้เทพอูจะเปิดผนึกพ่อมดขั้นสูงท่านนั้นปล่อยให้ซ่าหลุนอากูดูแลส่วนตะวันออกเฉียงเหนือได้ แต่บางทีอาจไม่ปล่อยให้เจินเต๋อดูแลที่ราบกลาง ตบะของเจินเต๋ออย่างน้อยขั้นสอง ยอดฝีมือเช่นนี้สำนักพ่อมดคงให้ความเคารพอย่างมาก สำหรับสำนักพ่อมดแล้วการนำต้าฟ่งให้กลายเป็นประเทศบริวารของพวกเขา มันเป็นเรื่องที่จักรพรรดิผู้ก่อตั้งเคยให้คำสัญญาไว้ และเป็นเรื่องที่สำนักพ่อมดปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นที่พวกเขาล้อมโจมตีแดนนอวีอย่างรีบเร่ง และร่วมมือกับเจินเต๋อเขย่าโชคชะตาของต้าฟ่งดังนั้นพฤติกรรมของเจินเต๋อและสำนักพ่อมด ก็มีคำอธิบายที่สมบูรณ์แล้ว คิดจะนำที่ราบกลางให้กลายเป็นประเทศบริวารของสำนักพ่อมด จะต้องทำให้โชคชะตาของต้าฟ่งอ่อนแอลงก่อน จุดนี้ข้าสามารถเข้าใจได้แต่จะทำอย่างไรอีกเล่า โชคชะตาเป็นสิ่งที่ลึกลับและยากจะเข้าใจ แต่ผู้ที่มีความสามารถในที่ราบกลางกลับมีอยู่จริงๆ ประชาชนไม่เห็นด้วยและจะต้องลุกขึ้นสู้ไม่ว่าเจ้าจะอยู่สำนักพ่อมดหรือสำนักพุทธก็ตาม แต่นี่อาจจะเป็นสิ่งที่สำนักพ่อมดหวังว่าจะได้เห็นที่แท้จริง ขณะที่เขาบ่นพึมพำไม่หยุดอย่างวิตกจริตก็มองไปทางเจ้าโสวอไปด้วย เพื่อขอความเห็นจากเขา การคาดเดาของพวกเราคล้ายกันส่วนจะทำอย่างไรให้ที่ราบกลายเป็นประเทศบริวารของสำนักพ่อมด บางทีนี่อาจจะเป็นความลับขั้นสุดยอดอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งข้าก็ไม่ทราบอย่างน้อยนักปราชญ์ของจีอก็ไม่ทิ้งถ้อยคำไว้แม้แต่คำเดียว เพียงแค่อาศัยพวกเราไปสืบหาด้วยตนเองเท่านั้น เจ้าโสวกล่าวเสียงเคร่งขรึม เทพอูรวบรวมโชคชะตาของสามก๊กส่วนตะวันออกเฉียงเหนือ เช่นนั้นจะเป็นอมตะได้อย่างไรอีกเล่า ซอวี่ทีอันขมวดคิ้ว ไม่มีใครเคยบอกกล่าวและไม่มีการบันทึกอักษรใดๆว่าเทพอูรวบรวมโชคชะตาสามก๊กส่วนตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว ปัญหาข้อนี้บางทีท่านโหราจารย์อาจสามารถตอบเจ้าได้ การบำเพ็ญพรตกับโหรเกี่ยวข้องกับโชคชะตา ท่านโหราจารย์ใช้ชีวิตมา50 ปีแล้ว ระบบโหรก็ถือกำเนิดขึ้นจากพ่อมด เจ้าโสวตอบเช่นนี้ ดังนั้นพ่อมดขั้นสูงสุดก็อาจจะเหมือนโหรที่ขยับไปตามโชคชะตา สวีชีอันนิ่งเงียบอยู่พักหนึ่ง พลางพินิจเจ้าสำนักบุคคลที่ไม่ยี่หระต่อสังคม ข้ามาในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการมาเอาสิ่งของที่เว่ยกงทิ้งไว้ให้ข้า เจ้าโสวไม่ได้พยักหน้าแต่กลับมองเขา เจ้าตัดสินใจแล้ว สวีชีอันพยักหน้าอย่างช้าๆ เมื่อก่อนข้าไม่เข้าใจเหตุใดว่าท่านโหราจารย์มักจะมองดูอย่างเงียบๆ เห็นได้ชัดว่าเขามีความสามารถแต่กลับไม่ทำอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเขาทราบการมีชีวิตอยู่ของเจินเต๋อ เป็นเพราะข้าแซงเอ่ยชื่อของเขาอย่างไม่เข้าใจ ถึงกับทำให้เขาเกิดความขุ่นเคือง หลังจากเว่ยกงเสียชีวิตข้าก็เหมือนคนหมดหวังรู้สึกท้อแท้เพราะไม่สามารถทำอะไรได้ ช่วงเวลานั้นข้าคิดเรื่องราวต่างๆและทบทวนรายละเอียดมากมายทันใดนั้นก็พบว่าความจริงเรื่องเหล่านี้มีคำตอบให้กับข้ามาตั้งนานแล้ว เพียงแค่ข้าไม่รู้ตัวเท่านั้น ขณะที่กล่าวเขาก็มองไปยังยอดเขาที่ใดสักแห่งของภูเขาจิงหยุน พลางกล่าวอย่างไตร่ตรอง เฉียนจงปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้บอกคำตอบกับข้าแล้ว มีเพียงโชคชะตาถึงจะสามารถเอาชนะโชคชะตาได้ การบำเพ็ญพรตลัทธิขงจื้อกับโชคชะตามีความเกี่ยวข้องกัน ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ขั้นสองท่านนั้นพกความแค้นเคืองของประชาชนทำลายเส้นเลือดมังกรของต้าโจว ประเทศล่มสลายมนุษย์ก็ล่มสลายไปด้วย ท่านโหราจารย์คิดจะสังหารเจินเต๋อ ก็เหมือนกับเฉียนจงที่ปะทะกับเส้นเลือดมังกร หยกศิลาล้วนแหลกลาน เจ้าโสวค่อยๆใช้แขนเสื้อกวาดไปทั่วโต๊ะหินที่อยู่ภายในศาลา บนโต๊ะหินก็มีกล่องผ้าชิ้นหนึ่งปรากฏขึ้น นี่คือสิ่งที่เว่ยเยวียนฝากไว้ให้เจ้า เจ้าโสวกล่าวยิ้มยิ้ม